ยิ่งนางเผยตัวตนเท่าไหร่ ก็ยิ่งน่าทึ่งเท่านั้น
ทรงไม่ยอมขอโทษแล้วไม่ช่วยราษฎรอีกหากพระองค์ไม่ทำอะไรเลยจะเกิดมาทำไมล่ะเพคะ ยังไงก็ดีพวกเราได้เกิดมาแล้วก็ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าสิเพคะ ถ้าอย่างนั้นแทนที่จะยอมแพ้ต่อชีวิต เรามาเป็นเพื่อนกันไหมข้าสาบานว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีและซื่อสัตย์จริงใจที่สุดจะไม่ให้ใครรู้สึกอายเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ คือว่า
หม่อมฉันลองคิดทบทวนดูแล้ว หม่อมฉันคิดว่าหม่อมฉันจะต้องได้อภิเษกกับองค์ชายแน่เพคะ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง